สวัสดีค่ะ หฤทัย เตชะวชิรกุลค่ะ วันนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับการนวดสำหรับนักกีฬานะคะ การนวดให้กับนักกีฬาคือการวางแผนให้กับนักกีฬาที่จะต้องทำการแข่งขันนะคะ แน่นอนการบาดเจ็บเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่านักกีฬาจะมีการใช้ร่างกายที่เกินนะคะ สมรรถภาพ นั่นเป็นเพราะว่าเพื่อชนะการแข่งขันนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยการบาดเจ็บจึงเป็นของคู่กันนะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับเรื่องของการนะคะนวดทั้งก่อนนะคะ ระหว่างการแข่งขัน แล้วก็การดูแลหลังการแข่งขันของการกีฬาที่ใช้บริเวณของไหล่และก็แขนนะคะ ซึ่งในกรณีนี้นะคะ เราจะมีผู้ป่วยนะคะที่มาจากการเล่นเทนนิสนะคะ ซึ่งการเล่นเทนนิสเนี่ยเราจะใช้กล้ามเนื้อบริเวณของไหล่และแขนมากในการสวิงนะคะ เพราะเทนนิสค่ะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อส่วนนี้ ซึ่งการสวิงเนี่ยนะคะ ก็จะต้องนะคะใช้แรงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นได้ว่านักเทนนิสเนี่ยใช้แรงเยอะมากเลย แน่นอนการบาดเจ็บเป็นเรื่องปกตินะ เราก็จะมาเริ่มกันโดยการที่นวดก่อนนะคะ ก่อนแข่งขัน มันเพื่อลดการบาดเจ็บ มันเพื่อเกิดความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนั่นเอง เราจะมาเริ่มการนวดกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มนะคะที่พื้นฐานบ่าก่อนเลยนะคะ ซึ่งอยู่ในท่านะคะ หกสูง หกกลาง หกต่ำนะคะ ซึ่งเราก็จะกด ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ นะคะ มือคู่แบบนี้นะคะ วางชิดปุ่มกระดูกหัวไหล่กดลงไปค่ะ ห้าสิบ กดมาจนถึงบริเวณต้นชิดต้นคอเลยนะคะ จากนั้น เจ็ดสิบ ค่ะแล้วก็ เก้าสิบ นะคะ ค่ะ เราจะนวดอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ เรานวดสองข้างนะคะ ที่ ห้าสิบ ก่อนจากนั้น เก้าสิบ ค่ะ นะคะ ถึงต้นคอเลย ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีการ นวดกดจุดสัญญาณสี่แล้วก็ห้าหลังนะคะ ในท่าเดิมเลยนะคะ เราดูปุ่มกระดูก ซี เจ็ด นะคะ ลงมานะคะ สัญญาณสี่ หลัง ต่อมาเหนือกระดูก ซี เจ็ด ขึ้นไปนะคะ ชิดกระดูกต้นคอนะคะ สัญญาณห้า ต่อมาค่ะ สัญญาณสี่ไหล่นะคะ เป็นสัญญาณสะท้อน เราจะอยู่ในท่าพรมสีหน้านะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนวดนะคะ ในส่วนพื้นฐานโค้งคอ แล้วก็กดจุดสัญญาณศีรษะด้านหลังก็คือสัญญาณหนึ่ง สอง แล้วก็ห้านะคะ การนวดพื้นฐานโค้งคอนะคะ เราก็จะ นะคะ อยู่ในท่าเหมือนพรมสีหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ประคองศีรษะค่ะ นวดโค้งคอนะคะ ให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แต่งรถมือ ขึ้นลงนะคะ จากนั้นอีกด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ กดสัญญาณนะคะ สัญญาณหนึ่ง ศีรษะด้านหลัง นะคะ สัญญาณสอง ศีรษะด้านหลัง แล้วก็สัญญาณห้านะคะ ศีรษะด้านหลัง นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนวดนะคะ พื้นฐานหลังนะคะ ด้วยท่าหนุมานถวายแหวนนะคะ นวดพื้นฐานหลังในลักษณะนี้นะคะ ก็คือเหมาะกับการที่จะนวดพื้นฐานหลังสองข้างพร้อมกันนะคะ ก็จะอยู่ในท่าหนุมานถวายแหวน ขึ้นห้าสิบลงเจ็ดสิบค่ะ ลงมาที่เจ็ดสิบนะคะ ค่ะ พอเสร็จจากหลังแล้วนะคะ อ๋อหมดแล้ว พอเสร็จจากหลังแล้วนะคะ ให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนนะคะ ก็นวดสัญญาณขาด้านนอกและขาด้านในค่ะ
ครับนะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมานวดสัญญาณขาด้านนอกกับขาด้านในนะคะ เราจะนวดเฉพาะสัญญาณหนึ่ง สอง และสามขาด้านนอกนะคะ และสัญญาณหนึ่ง สอง ขาด้านในค่ะ ทำมือแบบนี้นะคะ สัญญาณหาจุดสัญญาณหนึ่งนะ จุดตัด จุดสูงสุดของข้างสะโพก ต่อมาสัญญาณสองค่ะ ตรงหัวตะคากลงมา สัญญาณสามค่ะ รอยบุ๋ม ตรงจุดสลักเพชร ต่อมาค่ะ สัญญาณหนึ่งขาด้านด้านในนะคะ ตรงจุดนะคะ ก้นย้อยลงมา ถัดมาจากตรงกลางมาด้านหลังประมาณสาม นิ้วนะคะ จากนั้นนะคะมาที่สัญญาณสองค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมานวดพื้นฐานของแขนค่ะ เราจะอยู่ในท่าพรมสีหน้าค่ะ ให้ผู้ป่วยนั่ง จากนั้นนะคะ เราจะมานวดพื้นฐานแขนด้านในก่อนนะคะ ตามด้วยการกดจุดสัญญาณแขนด้านในค่ะ เราจะอยู่ในท่าพรมสีหน้านะคะ หันหน้าเข้าหาผู้ป่วยนะคะ โดยการที่ให้ผู้ป่วยยกยกแขนในท่าหงายมือลักษณะนี้นะคะ และเราก็ใช้มือเนี่ยคว่ำลงนะคะ กดจุดนะคะ ประมาณตรงกลางของแขนท่อนบนนะคะ และคว่ำนิ้วโป้งลงนะคะ กดลักษณะนี้เป็นเหมือนการเปิดประตูลมแขนนะคะ และใช้เข่าดันส่วนของแขนท่อนล่างเอาไว้นะคะ แล้วนิ้วทั้งสามนะคะ จับชีพจร ในขณะที่กดเนี่ย เราจะสัมผัสได้ว่าชีพจรจะไม่ได้แรงนะ แต่พอเรา นะคะ กดหน่วงสักช่วงประมาณ สามสิบถึง สี่สิบห้า วินาทีนะคะ เพื่อเป็นการเปิดประตูลมแขน จากนั้น เราก็ค่อยๆปล่อยนะคะ ค่ะชีพจรจะแรงขึ้นนะคะ และจากนั้นเราก็จะมาต่อนะคะ การนวด เราจะสามารถ เอ่อ เราจะนวด หนึ่ง นิ้วนะคะ หนึ่ง นิ้วหรือ สอง นิ้วคู่ก็ได้ ในขั้นตอนนี้จะนวดแบบ สอง นิ้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย นะคะ เราใช้ตรงเข่าเนี่ยเป็นจุดที่เอาไว้ balance นะคะ ในส่วนแขนนะคะ ก็จะนวด นิ้วคู่มานะคะ ในเส้น แขนด้านในนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกดจุดสัญญาณแขนนะคะ โดยอยู่ในท่าพรมสีหน้าเหมือนเดิมนะคะ สัญญาณตรงจุดที่หนึ่งเนี่ย ชุดโค้งตรงกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมนะคะ ตัดกับจุดที่ผ่านมาทางด้านหน้านะคะ เราจะรู้สึกถึงเป็นรอยบุ๋มนะคะ ตรงนี้คือสัญญาณหนึ่งแขนด้านหน้านะคะ กดลงไป จากนั้นนะคะ ก็มาที่สัญญาณสองแขนด้านในนะคะ ในท่าเดิมเหมือนท่าเปิดประตูลมค่ะ จากนั้นนะคะ สัญญาณสามนะคะ ก็จะอยู่บริเวณ ตรงข้อพับแขนค่ะ สัญญาณสี่นะคะ ตรงกึ่งกลางนะคะ ของแขนท่อนล่าง สัญญาณห้านะคะ อยู่ตรงสร้อยข้อมือค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ คราวนี้ก็จะมีเลือดไปเลี้ยงที่บริเวณแขนแล้วก็ตรงข้อมือนะคะ ที่ นักกีฬาจะทำการแข่งขันเทนนิสค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมานวดตรงส่วนของพื้นฐานนะคะ แขนด้านนอกนะคะ โดยเราจะอยู่ในท่าพรมสีหน้านะคะ ยกขาข้างที่ชิดกับผู้ป่วยขึ้นนะคะ ในท่านี้เนี่ยเราจะ ใช้มือนะคะ ด้านด้านที่ติดกับผู้ป่วยเนี่ยพยุงข้อมือผู้ป่วยไว้นะคะ และใช้มือด้านนี้นะคะ กดจุดแรกซึ่งเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมนะคะ ตรงจุดปลายสุดนะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งนะคะ ช้อนกล้ามเนื้อนะคะ กดไปนะคะ ในลักษณะการนะคะ ช้อนกล้ามเนื้อนะคะ พอนวดมาถึงส่วนที่จะใกล้กับศอกแล้วนะคะ เราจะมีการเปลี่ยนมือนะคะ ในการ ใช้กดนวดอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ถึงเส้นมากขึ้นนะคะ แล้วพอนวดเส้นด้านปลายนะคะ ด้วยความถนัดเราอาจจะนวดเพียงแค่นะคะ ใช้นิ้วเดียวนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ลักษณะการกดเนี่ยค่ะ ตรงเส้นนะคะแขนด้านนอก หรือถ้าจะเป็นนิ้วคู่นะคะ เราก็จะนะคะใช้การนะคะ เปลี่ยนจุดนะคะ กดเรียงกันมาเลยนะคะ ค่ะจากนั้นเราจะมากดจุดสัญญาณนะคะโดยเริ่มจากนะคะสัญญาณหนึ่งนะคะแขนด้านนอกก็จะอยู่บริเวณตรงขอบกึ่งกลางขอบสะบักนะคะตัดกับจุด ตรงกล้ามเนื้อที่มาจากแขนนะคะเราจะเห็นเป็นจุดบุ๋มนะคะลงไปเราจะอยู่ในท่าพรมสีหน้าเหมือนเดิมนะคะ นะคะ จากนั้นนะคะสัญญาณสองนะคะเราก็จะจับอยู่ในท่าจุดเดิมนะคะ ไปค่ะในจุด ที่อยู่ตรง จุดเกาะของกล้ามเนื้อสามเหลี่ยม ส่วนสัญญาณสามนะคะก็คือปุ่มกระดูกข้อศอกนะคะด้านนอกนะคะอันนี้เรียกด้านนอกนะ นี่ค่ะ ส่วนสัญญาณสี่นะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะกระดูกของข้อศอกด้านใน จากนั้นนะคะ สัญญาณห้านะคะ ก็จะอยู่ถ้าเกิดแบ่งแขนเป็นห้าส่วนจะอยู่ส่วนส่วนสองส่วนห้าของแขนนะคะ ก็คือสัญญาณค่า ซึ่งสัญญาณห้าแขนด้านนอกก็จะเกี่ยวกับการกระดกข้อมือนะคะ แบบนี้นะคะผู้ป่วยก็อาจจะ คนที่เล่นกีฬาเทนนิสก็อาจจะมีการใช้ข้อมือนะคะในส่วนของการ สวิงตัวแร็กเก็ตนะคะตัวนี้ก็ สามารถเน้นได้เป็นพิเศษนะคะแต่ว่าในส่วนของการวอร์มเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นการรักษาอาการเราจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อมีการพร้อมใช้งานนะคะเพื่อสู่การแข่งขันค่ะ